เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีแฟนๆ MotoGP ทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
Grand Prix. The riders are spread out on the grid.
MotoGP สอง พันยี่สิบเอ็ด ครับ ในสนามที่ห้าครับ
The light will soon go out
เลอมองฮะ
and the Le Mans race will begin.
ก็วันที่สิบหกพฤษภาครับจะมีการแข่งขันสนามนี้ครับวันนี้เราก็มาอยู่ในรถของท็อปกันกันบ้างนะครับโอ้โหใครว่า Maverick Viñales ออกสตาร์ทได้ไม่ดีนะครับมาดูวันนี้นะครับ โอ้โหเป็นไงครับ ยามาฮ่า ทีมโรงงานนะครับโอ้โหมาแล้วครับเบอร์สิบสองครับหมายเลขสิบสองครับโอ้โหแสงฟาบิโอขึ้นมาครับ ใครบอกว่าบิยาเลสออกสตาร์ทได้ไม่ดีนะครับโอ้โห ตอนนี้นำโอ้โหดูแท็กลงมา ขึ้นมานำครับสำหรับบิยาเลสนะ ตามด้วยฟาบิโอจนเมียครับ เอาไม่ใช่ครับตอนนี้อเล็กลินแล้ว โอ้โหฟาบิโอไม่ยอมเหมือนกันครับเจ้าถิ่นนะฮะฝรั่งเศสนะครับ สำหรับเจ้าแฟบนะอเล็กลินครับเมื่อกี้ โอ้โหแรงจัดครับ ยามาฮ่าถือว่าเล่นคล่องสุดแล้วฮะใน MotoGP ในโหมดเกมนะครับ เป็นรถที่ขับง่ายมากๆฮะ แต่ก็ยังขับได้เวลาได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับโอ้โหฟาบิโอเสียบซ้ายเข้ามาครับ ขึ้นไปนำบิยาเลสครับ โอ้โหบิยาเลสหลุด โอ้โหอเล็กลินขึ้นไปเป็นอันดับสองครับบิยาเลสแซงคืนได้แล้วครับเข้าสู่รอบที่สองครับตอนนี้ แซงฟาบิโอกลับคืนมาได้ครับโอ้โหทางตรง ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ต้องมาลุ้นกันครับวันที่สิบหกเนี่ยฟาบิโอจะ หายจากอาการปั๊มแขนที่แขนหรือเปล่าครับ ในบ้านตัวเองเขาจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าครับตอนนี้ก็เป็นฟรานซิสโกบันดายาแล้ว มีคะแนนนำอยู่ครับตอนนี้ ดูกตินะครับ ตอนนี้อยู่ในรอบที่สองอะใน MotoGP ยี่สิบเอ็ด โอ้โหฟาบิโอครับแซงขึ้นมาครับ sector ที่สองครับ โอ้โห หลุดลายไปเลยครับ เจอฟาบิโอเบียดลงไปโอ้โหอเล็กลินมาร์คมาเกตเนี่ย โอ้โหยามาฮ่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ฉีกทั้งสองคันเหมือนกันนะครับ โอ้โหนั่นไงครับ track limit ไปแล้วครับ หนึ่งครั้งครับ เราหลุดได้ สี่ครั้งครับแต่ถ้าเป็นครั้งที่ห้าต้องลองแลบนะครับ ตอนนี้ล่วงกันเป็นอันดับสี่ครับ จากโดนฟาบิโอทิ่ม ล้อหลังเมื่อสักครู่ เอาโหหลุดไปอีกแล้วครับ ตอนนี้ฟาบิโอทำเวลาเร็วสุดครับ สำหรับเวลาอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงของจริงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า setting ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ สำหรับ MotoGP ยี่สิบเอ็ด นะ track limit ไปอีกครั้งที่สองครับตอนนี้มาเกตแซงมาขึ้นมาครับ บีเอเลสยังอยู่อันดับสี่ครับพยายามแซงมาเกตขึ้นมาครับ โอ้โห เลอมองฝรั่งเศสฮะ จะจบอันดับที่เท่าไหร่วันนี้ครับโอ้โห หลุดอีกหรือเปล่าครับโค้งเอฟ โค้งปราบเซียนจริงครับลงเนินมา ทางตรงครับ ทางตรงประมาณหกร้อยกว่าเมตรครับ ฟาบิโอนำค่อนข้างห่างนะ ตามด้วยอเล็กลินซูซูกิครับ โอ้โห จะไล่อเล็กลินและ ฟาบิโอได้เลยครับสำหรับบียาเลสเข้าสู่รอบที่สี่นะ พอกดเวลาลงมาได้เร็วอีกนะครับ การแข่งขันจริงกดไปถึงเกือบยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า สามสิบวิหนึ่งนาทีประมาณนั้นครับ แต่นี้เราไม่อยาก <laughs> เซตรถ ใช้เวลานานนะครับเครียดเปล่าๆครับ ขึ้นมาเป็นอันดับสองได้ครับสำหรับบีอาร์เอท็อปกันนะครับ ไล่แซงฟาบิโอคืนได้หรือเปล่านะ จะจบอันดับที่สองหรือว่า คว้าชัยชนะสนามนี้ครับบีอาร์เอนะ โอ้โห หลุดตลอดครับ แข่งขันทั้งหมดเจ็ดรอบนะครับสนามนี้ ระยะทางไม่ค่อยไกลครับ โอ้โห เบรกมีสะบัดฮะ เกือบหลุด track limit ครับ เอาครับออกทางตรงยาวๆฮะ ไล่ฟาบิโอได้แล้วท่านผู้ชมว่าโอ้โห track limit จนได้ครับครั้งที่สามครับ โอ้โหเบียดคืนครับเอาคืนครับ โอ้โห จากเบียดบียาเลสล่วงไปรอบนั้นครับ แฟร์ๆครับเบียดเราเราก็เบียดคืนฮะ โอ้โหฟาบิโอแย่ขึ้นมาครับ แซงบียาเลสขึ้นมาได้ฮะ โอ้โห บังลายครับฟาบิโอโอ้โห track limit นะครับ ครั้งที่สี่แล้วท่านผู้ชมฮะเหลืออีกครั้งสุดท้ายนะครับ ขึ้นมาแซงบียาเลสเอ้ยฟาบิโออีกรอบฮะสำหรับบียาเลสเนี่ย วันนี้เลือกอย่างหน้า soft หลัง medium นะ เข้าสู่รอบที่หกฮะ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบการแข่งขันนะครับ จะทำได้หรือเปล่าครับสำหรับบียาเลสเอง หนึ่งวิครับตอนนี้ระยะห่างกับฟาบิโอฮะ โอ้โห slipper clutch มี slipper clutch ให้ปรับด้วยนะท่านผู้ชมฮะ สำหรับ MotoGP ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีอะไรให้ปรับเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวไม่กี่โค้งก็จะเข้าสู่รอบสุดท้ายนะฮะ เข้าสู่รอบสุดท้ายครับโอ้โหตอนนี้ฟาวิโอตามมาเป็น ศูนย์จุดสี่ วิครับ ระยะห่างตอนนี้ ค่อนข้างห่าง พอสมควรนะครับ อ้าวเบียร์เลสช้าครับ มาดู sector แรกกันบ้างครับ ขยับเข้ามาตอนนี้ครับ อ่านไงครับโอ้โหถึงเบียร์เลสแล้วท่านผู้ชมครับ งานยากนะครับตอนนี้ครับยามาฮ่าทั้งคู่ฮะ ใครจะเข้าที่หนึ่งนะครับ ฟาวิโอแซงขึ้นมาจนได้ครับโอ้โห แซงคืนนะครับ หลุด track ไปนี่ครับ โอ้ยสกิดอเล็กดินครับล่วงไปเลยโอ้ น่าเสียดายครับ เล็งรีบไล่ฟาวิโอก่อนฮะ เหลืออีกไม่กี่โค้งครับท่านผู้ชมครับ sector สามนะครับโอ้โหโค้งสิบมาตอนนี้ ล่วงมาเป็นอันดับที่สองครับสำหรับเบียร์เลสนะ โอ้โหไล่ฟาวิโอทันหรือเปล่าครับ โค้งสุดท้ายครับ โอ้โห ยกล้อเข้าเส้นชัยเลยครับ จบลำดับที่สองครับสำหรับเบียร์เลสสนามนี้ฮะ